สามสิบ แง่คิด ใช้ชีวิตแบบสุมาอี้ในสามก๊ก สุมาอี้ไม่ใช่คนที่เกิดมาแล้วทุกอย่างจะเข้าข้างทันที เขาเริ่มต้นจากคนธรรมดา ไม่ได้เป็นแม่ทัพตั้งแต่แรก ไม่ได้มีใครยอมรับในทันที แต่เขารอเป็น อดทนเป็น และเดินเกมอย่างมีชั้นเชิง จนสามารถก้าวขึ้นมาเหนือขงเบ้ง และกลายเป็นผู้ปิดฉากสามก๊กได้ในที่สุด หลายคนอาจจะมองว่าสุมาอี้เจ้าเล่ห์หรือลึกลับเกินไป แต่ถ้าเรามองลึกเข้าไปในวิธีคิดของเขา เราจะเห็นศิลปะการใช้ชีวิตที่แยบยลและทรงพลังมาก ในคลิปนี้ผมจะชวนคุณมาดู สามสิบ แง่คิดจากสุมาอี้ ที่ไม่ได้ใช้แค่ในสนามรบเท่านั้น แต่ใช้ได้จริงในทุกสมรภูมิของชีวิตเรา บางข้ออาจจะฟังดูง่าย บางข้ออาจจะต้องใช้เวลา แต่ถ้าคุณค่อยๆนำไปใช้ ผมเชื่อว่าคุณจะนิ่งขึ้น คมขึ้น และเดินเกมชีวิตได้อย่างแม่นยำขึ้น อย่างแน่นอนครับ ก่อนอื่น ถ้าคุณชอบเนื้อหาแนวนี้ รบกวนกดติดตามช่อง Mr.Kritsada ไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมีมาอีกเรื่อยๆ ถ้าคลิปนี้ถูกใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไปฟังกันเลย หนึ่ง รู้ว่าเมื่อไรควรนิ่ง เมื่อไรควรเคลื่อนไหว สุมาอี้ไม่ได้รีบแสดงฝีมือตั้งแต่ต้น เขาเงียบ รอเวลาอย่างใจเย็น จนถึงวันที่โอกาสเหมาะสม เขาจึงก้าวออกมาอย่างมั่นคง ในชีวิตจริงบางครั้งการนิ่งเฉย อาจเป็นการเคลื่อนไหวที่มีพลังที่สุดครับ สอง อย่าเปิดเผยไพ่ทั้งหมดที่มี แม้จะเก่งแค่ไหน สุมาอี้ก็ไม่เคยแสดงให้ศัตรูรู้ทั้งหมด เขาซ่อนแผนไว้เสมอ ทำให้คนอื่นไม่สามารถคาดเดาเจตนาได้ ยิ่งเราคุมข้อมูลของตัวเองได้ดีเท่าไหร่ เราก็ยิ่งควบคุมเกมชีวิตได้ดีมากขึ้นเท่านั้นครับ สาม ความอดทนคืออาวุธลับที่ทรงพลังที่สุด สุมาอี้อดทนได้แม้ถูกกดดัน แม้ถูกดูแคลน เพราะเขารู้ดีว่าอดทนในตอนนี้เพื่อชัยชนะในวันข้างหน้า ใครที่ใจร้อนมักแพ้ตั้งแต่ยังไม่ทันได้เริ่มครับ สี่ อย่าทำให้ตัวเองตกเป็นเป้าโดยไม่จำเป็น สุมาอี้ไม่เคยออกหน้าเกินเหตุ เขาเลือกที่จะทำตัวกลมกลืนหลบซ่อนอยู่ในเงา เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกจับตามอง ในบางเวลาการถอยหนึ่งก้าวอาจเป็นการวางรากฐานเพื่อก้าวกระโดดในอนาคตครับ ห้า ตีสนิททั้งมิตรและศัตรู สุมาอี้ไม่เลือกคบแต่ฝ่ายเดียว เขารู้จักสร้างสัมพันธ์กับทั้งฝ่ายเดียวกันและฝ่ายตรงข้าม ทำให้เขาได้ข้อมูล ได้โอกาส และมีทางเลือกในทุกสถานการณ์ ชีวิตจริงก็เช่นกันครับ บางครั้งศัตรูที่รู้ใจอาจมีค่ามากกว่ามิตรที่ไว้ใจไม่ได้ หก ชนะใจคนก่อนชนะสงคราม สุมาอี้ให้ความสำคัญกับการครองใจคนรอบข้าง เพราะรู้ว่ากองทัพที่ไร้ศรัทธาถึงเก่งแค่ไหนก็แพ้ได้ การได้ใจคนคือรากฐานของความสำเร็จที่ยั่งยืน เจ็ด รู้จักวางแผนล่วงหน้าเสมอ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ สุมาอี้ไม่เคยปล่อยให้เรื่องราวเป็นไปตามดวง เขาวางแผนไว้ล่วงหน้า การวางแผนไว้ล่วงหน้าคือการสร้างโชคดีให้ตัวเองครับ แปด อย่าเอาอารมณ์เป็นใหญ่ แม้ในสถานการณ์กดดัน สุมาอี้ก็ยังคุมอารมณ์ตัวเองได้ อารมณ์ที่คุมได้คือพลังที่ใช้ได้เต็มที่ เก้า รู้ว่าเมื่อไรควรถอย เมื่อไรควรบุก สุมาอี้ไม่เคยดื้อดึงเดินหน้าอย่างเดียว บางครั้งการถอยอย่างมีชั้นเชิง กลับเป็นทางที่ปลอดภัยกว่า ชีวิตก็เหมือนเกมหมากรุก ถอยหนึ่งก้าวเพื่อรุกฆ่าในจังหวะที่ใช่ครับ สิบ ไม่วางใจใครเกินเหตุ แม้จะมีพันธมิตร แต่สุมาอี้ก็ไม่เคยฝากชีวิตไว้กับคนอื่น เชื่อคนได้แต่ต้องมีทางหนีทีไล่เสมอ สิบเอ็ด เก็บแรงไว้ใช้ให้ถูกเวลา สุมาอี้ไม่แสดงออกทุกอย่างในตอนต้น เขาเก็บพลังไว้ใช้ในวันที่จำเป็น ไม่จำเป็นต้องโชว์ศักยภาพตลอดเวลา ใช้ให้ตรงจังหวะจะคมกว่า สิบสอง ชนะอย่างเงียบๆ ดีกว่าชนะอย่างเอิกเกริก ชัยชนะที่แท้จริงคือชัยชนะที่ไม่เปิดช่องให้ถูกแก้แค้น ยิ่งเงียบ ยิ่งรอด ยิ่งไปได้ไกลครับ สิบสาม อย่ายึดติดกับศักดิ์ศรีจอมปลอม สุมาอี้ยอมทนได้แม้ถูกเหยียดหยาม เพราะเขาเลือกชัยชนะจริงมากกว่าศักดิ์ศรีลวง ศักดิ์ศรีที่แท้จริงคือการควบคุมโชคชะตาตัวเองได้ สิบสี่ ฟังมากกว่าพูด สุมาอี้ไม่ใช่คนที่ชอบพูดมาก แต่เขาใช้การฟังเก็บข้อมูล คนที่ฟังเก่งจะมองเกมได้ทะลุกว่าคนที่เอาแต่พูดครับ สิบห้า ศึกษาศัตรูให้มากกว่าศึกษาตัวเอง สุมาอี้รู้ดีว่าศัตรูมีจุดอ่อนเสมอ ยิ่งรู้เขาลึกเท่าไหร่ โอกาสชนะก็ยิ่งอยู่ในมือเราเท่านั้น สิบหก จงยืดหยุ่นกับสถานการณ์ แผนเปลี่ยนได้ ชีวิตเปลี่ยนได้ สุมาอี้ไม่ยึดติดกับแผนเดียว คนที่ยืดหยุ่นคือคนที่อยู่รอดได้ในทุกสภาพ สิบเจ็ด อย่าเอาชนะในเรื่องที่ไม่จำเป็น สุมาอี้เลือกศึกที่จะสู้ เขาไม่เสียแรงไปกับเรื่องไร้สาระ รู้จักเลือกศัตรู คือการรักษาแรงไว้ชนะในเกมใหญ่ สิบแปด สร้างผลงานให้พูดแทนตัวเอง สุมาอี้ไม่จำเป็นต้องพูดโอ้อวด เพราะผลงานเป็นเครื่องพิสูจน์ พูดน้อยแต่ทำจริง ดังกว่าพูดเยอะโดยไร้เนื้อหา สิบเก้า ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ ช่วงเวลาที่สุมาอี้รอคอย เขาใช้มันในการเรียนรู้ เตรียมตัว และซุ่มพลัง ทุกวินาทีที่ผ่านไป ควรสร้างอะไรบางอย่างให้เราแข็งแกร่งขึ้น ยี่สิบ ปิดจุดอ่อนตัวเอง ก่อนโจมตีจุดอ่อนคนอื่น ก่อนจะล้มศัตรู สุมาอี้ทำให้แน่ใจว่าเขาเองไร้ช่องโหว่ ก่อนจะก้าวรุก ต้องมั่นใจว่าหลังเราแข็งแรงพอ ยี่สิบเอ็ด ใช้เงื่อนไขที่มีให้ดีที่สุด สุมาอี้ไม่ได้เลือกเกิด แต่เขาเลือกวิธีเล่นกับสิ่งที่มีอยู่ ชีวิตจริงก็เหมือนกันครับ ไม่มีข้ออ้าง มีแต่ทางออกเท่านั้น ยี่สิบสอง อย่าทำตัวเด่นเกินความจำเป็น บางครั้งการเด่นเกินไปทำให้ตกเป็นเป้า ความสำเร็จที่แท้จริงบางทีก็อยู่ในเงาครับ ยี่สิบสาม ใช้จิตวิทยากับคนรอบข้าง สุมาอี้เข้าใจธรรมชาติของคนดี จึงชนะได้โดยไม่จำเป็นต้องรบเสมอไป การเข้าใจคนคือก้าวแรกของการชนะเกมครับ ยี่สิบสี่ คิดเผื่อเสมอว่าถ้าแพ้จะทำยังไง สุมาอี้เตรียมแผนเผื่อแพ้เสมอ ทำให้เขาไม่พังแม้สถานการณ์จะเลวร้าย การวางแผนหนีที่ดีคือการปูทางกลับมาใหม่ได้เร็วกว่าเดิม ยี่สิบห้า อย่าหลงระเริงกับความสำเร็จชั่วคราว สุมาอี้ไม่เคยหลงกับชัยชนะเล็กๆ เขาคิดไกลถึงชัยชนะใหญ่เสมอ อย่าให้ความสำเร็จระยะสั้นล่อลวงเราให้เสียเกมใหญ่ครับ ยี่สิบหก เตรียมตัวพร้อมแม้วันที่ดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น วันที่สงบคือวันที่ดีที่สุดในการเตรียมตัว การเตรียมพร้อมเสมอคือชัยชนะครึ่งหนึ่งแล้ว ยี่สิบเจ็ด อ่านใจคนให้ขาด สุมาอี้ชนะศัตรูหลายครั้ง เพราะมองทะลุเจตนาของอีกฝ่าย เกมชีวิตไม่ใช่แค่เรื่องของการลงมือ แต่คือการอ่านคนให้ขาด ยี่สิบแปด เล่นเกมยาวไม่เล่นเกมสั้น สุมาอี้มองเกมไกลกว่าคนอื่น เขาจึงไม่ตกหลุมพรางเล็กๆระหว่างทาง คิดให้ยาวชีวิตถึงจะยั่งยืนครับ ยี่สิบเก้า รักษาความลับของตัวเองให้ดีที่สุด สุมาอี้ไม่เปิดเผยข้อมูลที่ไม่จำเป็นแม้กับพวกพ้อง ยิ่งรู้จักเงียบ ยิ่งยากที่ใครจะล้มเราได้ และ สามสิบ ใช้ศัตรูให้เป็นประโยชน์ สุมาอี้ไม่มุ่งแต่จะกำจัดศัตรู เขาเลือกใช้ศัตรูให้เป็นประโยชน์ ในชีวิตจริง บางครั้งการบริหารปัญหา ย่อมดีกว่าการพยายามกำจัดมันให้หมดไป สุมาอี้ไม่ใช่คนที่ชนะเพราะเก่งที่สุดในทุกด้าน แต่เขาเป็นคนที่เข้าใจเกมดีกว่าคนอื่น และรู้ว่าควรเล่นยังไงให้ถึงเป้าหมาย ชีวิตจริงก็เหมือนกันครับ บางทีเราก็ไม่จำเป็นต้องเร่งรีบ ไม่ต้องเอาชนะทุกคนที่ขวางหน้า แต่ต้องรู้ว่าเมื่อไรควรเดินหน้า เมื่อไรควรหลบ และเมื่อไรควรปล่อยผ่าน การเข้าใจจังหวะของตัวเอง คืออาวุธที่ทรงพลังที่สุด ถ้าเรานำ สามสิบ แง่คิดแบบสุมาอี้มาใช้ในชีวิตประจำวัน ผมเชื่อครับว่าไม่ว่าเจอศึกไหน เราก็จะสามารถชนะได้โดยไม่จำเป็นต้องห้ำหั่น และไปถึงเป้าหมายได้แบบมั่นคง